ดราม่ายังโอมเซ็นหน้าอกเด็กสาววัย 15 รู้แล้ววัตถุลึกลับบินเหนือดอยสุเทพคืออะไร สวัสดีครับผมชาปีและนี่คือ Social What นะครับผมกลับมาแล้วกับวันนี้นะครับและวันนี้เราจะมีเรื่องราวอะไรกันบ้างเตรียมไปติดตามกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเมื่อมีคลิปใหม่คุณจะได้ไม่พลาดนะครับและไปที่เรื่องราวแรกของเราในวันนี้เลยกับดราม่ายังโอมเซ็นหน้าอกเด็กสาววัย 15 เป็นกระแสดราม่านะครับหลังยังโอมครับเซ็นหน้าอกเด็กสาววัย 15 ครับฝ่ายหญิงอธิบายว่าจะได้ไม่เสียใจทีหลังกลายเป็นประเด็นขึ้นมานะครับในโลกโซเชียลครับเมื่อศิลปินแรปเปอร์ชื่อดังอย่างยังโอมเจอกระแสโจมตีหนักมากครับหลังจากที่เซ็นหน้าอกเด็กสาววัย 15 ปีครับประเด็นนี้นะครับถูกพูดถึงอย่างมากในโลก Twitter ครับโดยผู้ใช้ที่ชื่อว่ามินิคิโร่ได้แคปภาพจากสตอรี่อินสตาแกรมนะครับของศิลปินคนดังมากล่าวพร้อมประโยคว่าสุดตีนป่ะเซ็นนมเด็กอายุ 15 ซึ่งไม่ทราบเหมือนกันว่าศิลปินรู้หรือไม่ว่าแฟนคลับคนดังกล่าวนี้มีอายุแค่ 15 ปีเท่านั้นซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวนะครับถูกรีทวิตไปกว่า 60,000 ครั้งนะครับพร้อมกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างอื้ออึงทางนี้นะครับเจ้าของทวิตก็ยังได้แคปภาพจากอินสตาแกรมของน้องผู้หญิงคนดังกล่าวนะครับที่ถูกเซ็นลงที่หน้าอกโดยน้องผู้หญิงคนดังกล่าวนะครับได้อธิบายถึงเหตุผลว่าทำไมเธอถึงให้ศิลปินยังโอมและ FIIXD นะครับเซ็นบริเวณหน้าอกจากข้อความก็ดูเหมือนว่าศิลปินเป็นคนเลือกที่จะเซ็นตรงนั้นเองด้วย คือตอนแรกเขาหันหลังจะให้เซ็นที่เสื้อแต่พี่โอมเอาตรงนี้เหรอเสื้อมันยับนะเขาก็เลยบอกตรงไหนก็ได้เลยได้ตรงนั้นมางับเธอยังเล่าว่านะครับศิลปินทั้งสองครับมีความเป็นกันเองกับแฟนคลับอย่างมากพี่โอมกับพี่ฟิกตัวจริงเป็นยังไงบ้างเอาตรงๆคือไม่ได้คิดว่าจะ friendly ขนาดนี้เลยพี่ฟิกได้ยินว่าปวดไหล่ก็มานวดให้แบบหยอกๆพี่โอมเห็นเข่าอ่อนก็ช่วยพยุงคือน่ารักทั้งคู่เลยสายตาพี่โอมอ่อนโยนมากคิดว่าเขาจะนิ่งๆเพราะเขาก็เจอคนตั้งเยอะแยะชอบในความที่เป็นกันเองกับแฟนคลับตัวน้อยๆอย่างเรา ตัวน้อยนะครับเธอยังบอกด้วยว่าเกิดมาชาติหนึ่งไม่รู้จะมีโอกาสได้เจออีกไหมไหนๆก็เจอกันแล้วก็ขอให้คุ้มที่สุดจะได้ไม่เสียใจทีหลังขอโทษในความไม่เหมาะสมด้วยนะคะใครตามมาจาก IG Facebook พี่โอมพี่ฟิกขอบคุณนะคะจากโพสต์ดังกล่าวนะครับของทั้งตัวน้องเองและศิลปินนะครับทำให้เกิดกระแสดราม่าขึ้นมาครับจนคนจำนวนมากครับพูดถึงประเด็นนี้เรื่องความเหมาะสมถึงเหตุการณ์ดังกล่าวครับลองไปชม คอมเมนต์บางส่วนบางตอนฝ่ายหญิงยินยอมถือว่าคุกคามไหมสงสัยไม่ว่าน้องจะอายุเท่าไหร่การที่ศิลปินผู้ชายเลือกที่จะเซ็นบนเนินนมผู้หญิงมันควรทำหรือตัวศิลปินเองคิดว่าเหมาะสมไหมแค่สงสัยแล้วทำไมไม่หาอย่างอื่นมาให้เซ็นจะได้เก็บไว้นานๆทำไมต้องเซ็นที่ร่างกายเพราะยังไงก็อาบน้ำอยู่ดีแล้วทำไมศิลปินเขาถึงถ่ายลงเหมือนภูมิใจแฟนคลับคนอื่นไม่ลงหรือยังไงต้องมองทั้งสองฝ่ายนะคะน้องอายุ15จริงแต่ต้องมองว่าฝ่ายที่เซ็นเขารู้ไหมด้วย ยิ่งถ้าเขาอยู่ในร้านเหล้านี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยเขาก็ทำผิดแบบนี้กับเด็ก15แต่เขาไม่รู้หรือเปล่าส่วนน้องผู้หญิงคือยินยอมนะแต่อายุ15คือวุฒิภาวะก็ยังไม่พร้อมแหละอันนี้เราว่าพอกันทั้งสองฝ่ายฝ่ายชายอาจจะไม่รู้หรือไม่ทราบก็ได้เพราะน้องเขาอยู่ในร้านเหล้าแต่ก็ผิดที่ผู้หญิงอายุ15ส่วนผู้หญิงคือน้องยังคงไม่มีวุฒิภาวะพอไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับจากโพสต์ก็ยังทำให้รู้ว่าตัวน้องศิลปินน่าจะไปเจอกันในงานจัดงานสถานที่บันเทิงซึ่งเด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีไม่ควรเข้าไปใช้บริการได้งานงอกไป search ดูชื่อร้านก็ร้านเหล้าละเด็ก15เข้าได้ไงอันนี้ก็คือมีคนคอมเมนต์นะครับผมจากดราม่าดังกล่าวนะครับสามารถแยกออกมาได้หลายประเด็นนะครับคือตั้งแต่เรื่องศิลปินเซ็นหน้าอกแฟนคลับนะครับเรื่องที่ว่าแฟนคลับนี้อายุเพียงแค่15 ปีรวมถึงสถานบันเทิงให้เด็กอายุต่ำกว่า20 ปีเข้าไปในร้านได้ยังไง นี่นะครับประเด็นดราม่ามันไม่ได้มีแค่ประเด็นเดียวครับมีถึง 2-3 ประเด็นเลยทีเดียวและคุณล่ะครับมีความคิดเห็นว่ายังไงกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมต่อไปนะครับไปเจอพี่นะครับก็ถ้าขอลายเซ็นก็พี่ก็ต้องถามนะครับว่าน้องอายุเท่าไหร่ <laughs> และนี่ก็คือเรื่องราวของดราม่ายังโอมครับกับเรื่องการเซ็นหน้าอกของเด็กผู้หญิงอายุ15เดือดมากๆและไปที่เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลกับช่วงข่าวดีๆกันบ้างดีกว่านะครับกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากมายาราบครับ featuring มิลลี่ครับกับเพลงที่มีชื่อว่าแฟนใหม่น่าคุ้นๆ แล้วไปที่ Ben 10 Power Trip ครับ Official Run Trailer และไปที่เกม The Outer World ครับพร้อมจำหน่ายบน Steam แล้ววันที่ 23 ตุลาคมนี้ครับและนี่ก็คือช่วงข่าวดีๆนะครับไปที่เรื่องราวของ UFO นะครับที่โผล่ที่เชียงใหม่นะครับที่เราได้นำเสนอเรื่องราวไปแล้วที่ตรงนี้นะครับผมล่าสุดครับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์ครับวิเคราะห์วัตถุลึกลับเหนือดอยสุเทพรู้แล้วคืออะไรจากกรณีนักศึกษารายหนึ่งนะครับออกมาเปิดเผยเรื่องราวสามารถถ่ายคลิป UFO บินเหนือดอยสุเทพพร้อมเพื่อนที่เห็นเหตุการณ์ด้วยกันนะครับเล่าละเอียดยิบถึงวัตถุระบุถ่ายไว้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2513 นะครับยืนยันไม่ใช่โดรนไม่ใช่โคมลอยหรือลูกโป่งอย่างแน่นอนล่าสุดจากเพจ NARIT นะครับหรือสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับได้เผยแพร่บทความวิเคราะห์เกี่ยวกับคลิปดังกล่าวโดยเรียบเรียงโดยดร.มติพลตั้งมติธรรมนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านดาราศาสตร์ว่าจากภาพสังเกตได้ว่าวัตถุดังกล่าวไม่ได้ถูกเมฆบังและยังมีสีดำสนิทอีกด้วยไม่ได้มีสีออกไปทางสีฟ้าตามสีของท้องฟ้าซึ่งจะพบได้ในวัตถุที่ลอยอยู่ไกลออกไปบนท้องฟ้าจึงสามารถบอกได้ว่าวัตถุดังกล่าวนั้นลอยอยู่ค่อนข้างต่ำเหนือจากพื้นดินขึ้นไปได้ไม่ไกลนักบ่งชี้ว่าวัตถุนี้มีอัตราการเคลื่อนที่ที่ต่ำหรือค่อนข้างช้าสอดคล้องกับความสูงและอัตราการเคลื่อนที่ของโคมลอยที่มีการปล่อยตามประเพณีทั่วไปในจังหวัดเชียงใหม่ดังนั้นคำอธิบายเป็นไปได้มากที่สุดในปัจจุบันครับจึงน่าจะเป็นภาพของ วัตถุจำพวกโคม ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญว่ารูปร่างที่ปรากฏจากมุมสูงนะครับจากมุมมองของผู้ถ่ายคลิปนะครับมีความคล้ายคลึงกับวัตถุที่เราคุ้นเคยกันว่าจานบินหรือ UFO นั่นเองจึงทำให้มันได้รับความสนใจเป็นพิเศษอย่างไรก็ตามนะครับจากหลักฐานที่มีอยู่ในปัจจุบันคาดว่าข่าวเรื่องของวัตถุปริศนาเหนือฟ้าเชียงใหม่นี้น่าจะไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าข่าวโคมลอยครับผมเพราะมันคือโคมลอย จริงๆวะไม่มีเอเลี่ยนเลยอ่ะไม่มี UFO อ่ะโอ้เป็นโคมเหรอวะอะไรวะ อยากเห็นเอเลี่ยนอ่ะ <laughs> นี่นะครับทางนักวิชาการเขาก็บอกมาแล้วนะครับว่ามันคืออะไรนะครับคุณมีความคิดเห็นว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับและไปที่เรื่องราวของ Apple กับ Epic Game Store ครับตอนนี้ครับผมผู้พิพากษาครับตัดสินชี้ขาดห้าม Apple แบนเกม Unreal Engine แบบเหมารวมส่วนการต่อสู้เพื่อนำ Fortnite นะครับกลับคืนสู่ Apple Store ของ Epic Game ยังต้องสู้กันอีกยาวครับโดยวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับผู้พิพากษานะครับได้ปฏิเสธคำร้องการตัดสินชี้ขาดของทาง Epic Game ที่ยื่นขอให้ Fortnite นะครับได้กลับขึ้นสู่ร้านค้า App Store แต่ขณะเดียวกันคำร้องคุ้มครองเกม Unreal Engine เกมอื่นๆบน App Store ไม่ให้ถูกแบนโดย Apple ครับผมนี่ก็คือเรื่องราวการต่อสู้กันระหว่าง Apple กับ Epic Game นั่นเองครับผมบอกเลยว่ายังไม่จบนะและไปต่อในที่เรื่องราวของช่องของ Mymatenate ครับทำคลิป 48 ชั่วโมงเอาตัวรอด 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้และบอกเลยว่าผมก็ไปด้วย <laughs> ก็คือในคลิปนะครับเขาได้พาไปเที่ยวต่างๆนะครับไปยะลาไปปัตตานีนะครับผมและก็ไปเจอบังดีนกับยาซีนด้วยบอกเลยว่าในคลิปก็เป็นกันเองและสนุกสนานมากๆความรู้สึกเนี่ยมันไม่เหมือนที่คิดครับมันอิ่มเอมใจมันรู้สึกอบอุ่นแบบคนเป็นมิตรยิ้มแย้มแจ่มใสและเขารู้จักพวกเราด้วยมันดีมากๆครับก็ขอขอบคุณนะครับชาวใต้ที่ต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นนะครับรวมไปถึงบังดีนแก่ยาซีนด้วยมาให้คำแนะนำนะครับบอกเล่าเรื่องราววัฒนธรรมต่างๆของชาวใต้นะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับถ้ามีโอกาสคราวหน้าบอกเลยว่าจะไปอย่างแน่นอนแต่ในคลิปนะครับเราจะได้เห็นปฏิบัติการครั้งยิ่งใหญ่นะครับของทีมงานนี้ก็คือพวกเขาได้มี mission ครับรอติดตามเลยบอกเลยว่ามันมากถ้าใครอยากรู้นะครับว่า mission นี้เป็นยังไงเตรียมติดตามเลยนะครับที่ช่องของ Mymatenate และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในวันนี้โอ้เป็นคนกันไหนเนี่ยและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในวันนี้นะครับชอบใจคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะและจนกว่าเราจะพบกันใหม่กับ Social What วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีคลิป สวัสดีครับเฮ้เฮ้เฮ้ <laughs> บาย